ขอนำส่งคำอำนวยพรจากท่านอาจารย์เจ้า วันที่ 30 เมษายน 2563 อรุณสวัสดิ์ อำนวยพรให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง สิริมงคลสมประสงค์ และร่มเย็นผาสุก มีคนบอกว่าเนื้อหาของคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 50 เข้าใจยากที่สุด มีคนน้อยมากที่จะเข้าใจ คัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 50 มีเนื้อหาดังนี้ คนตั้งแต่เกิดจนตาย 3 ใน 10 อายุยืน 3 ใน 10 อายุสั้น 3 ใน 10 เดิมมีสุขภาพดีแต่กลับอายุสั้น เพราะเหตุใด เพราะเลี้ยงชีวิตเกินสมบูรณ์ เขาเล่ากันว่าผู้รู้รักษาชีวิต เดินเท้าไม่พานพบเสือสิงห์ เข้าสมรภูมิไม่ถูกฆ่า แรดไม่ใช้นอของมัน เสือดุร้ายไม่ได้ใช้เขี้ยวเล็บ อาวุธไม่ได้ใช้ความคม เพราะเหตุใดเล่า เพราะเขาไม่ได้กล้ำกรายเข้าแดนมรณะ เนื้อหาบทนี้ได้พูดถึงวิธีบำรุงรักษาสุขภาพ และไม่กล้ำกรายเข้าแดนมรณะ วันนี้เราจะมาศึกษากฎเกณฑ์ซึ่งมีบทบาทต่อชีวิตของเราดังนี้ กฎเกณฑ์ที่ 1 สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิตคือความเป็นและความตาย เนื้อหา คนตั้งแต่เกิดจนตาย อะไรคือความเป็นและความตาย นับตั้งแต่เราเกิดมาจนถึงลมหายใจสุดท้าย เรียกว่าความเป็น หากเกิดอุบัติเหตุหรือเสพสุขจนเกินเลย หรือเพราะโรคภัยไข้เจ็บแล้วจากไป สภาพนี้เรียกว่าความตาย หากใช้ชีวิตจนแก่ชราแล้วจากไปอย่างสงบสุข สิ่งนี้ไม่เรียกว่าความตาย แต่เรียกว่าได้บรรลุอายุขัยที่ฟ้าลิขิต จากไปด้วยความชราภาพ และยังเรียกว่าจากไปด้วยดี ศาสนาในประเทศจีนไม่มีรูปปั้นเพื่อการกราบไหว้ ถึงแม้ประวัติศาสตร์ชนชาติจีนที่ผ่านมาล้วนต้องเผชิญกับชะตากรรมที่โหดร้าย แต่เผ่าพันธุ์จีนไม่เคยพ่ายแพ้มาก่อน และไม่เคยล่มสลายหรือสูญพันธุ์ ที่เป็นเช่นนี้ได้ เพราะชนชาวจีนตั้งแต่ 5,000 ปีมา ต่างยึดมั่นในความเชื่อและความศรัทธาต่อบรรพบุรุษ ต่อฟ้าดิน เคารพนับถือฟ้าคนรวมเป็นหนึ่ง และเชื่อในความรักของฟ้าดินยืนยง ท่านเหล่าจื่อได้กล่าวว่า คนตั้งแต่เกิดจนตาย มีจุดประสงค์เพื่อต้องการให้เราสื่อเชื่อมกับตึก3ชั้นของชีวิตให้ได้ เพราะต้นกำเนิดของเราอยู่บนชั้นสูงสุด นั่นคือเต๋า ดังนั้นเราควรต้องหมั่นสำรวจตนเอง รักษาการหลอมรวมกับเต๋าที่สร้างสรรค์และสมดุล จึงบรรลุสู่อมตะ ความสวยงามของชีวิต คือการอยู่เคียงข้างเป็นเพื่อนกับความตาย ถึงแม้กายสังขารจะดับสูญ หรือบรรพชนได้จากเราไป แต่ความเป็นจริงพวกเขายังมีชีวิตอยู่ เพียงแต่อยู่ในต่างมิติ แล้วมองมายังลูกหลานของตน ตราบที่ยังมีชีวิตอยู่ เราได้รับบารมีของบรรพชนคุ้มครองอยู่เสมอ และการที่เราสามารถเสพสุขกับชีวิต อย่างรื่นเริงและควบคุมอารมณ์ได้ดี ล้วนมีเหตุเชื่อมโยงจากบุญกุศลที่บรรพบุรุษได้สั่งสมไว้ เมื่อเราใช้การกระทำที่อยู่ในศีลในธรรม เพื่อสำนึกบุญคุณบรรพชน จิตสำนึกรวมหมู่ของพลังจักรวาล จะหลั่งไหลสู่จิตสำนึกของเรา ชีวิตจึงไม่กล้ำกรายเข้าแดนมรณะ นั่นหมายความว่าชีวิตของเราได้เป็นอมตะ กฎเกณฑ์ที่ 2 โปรแกรมชีวิตของแต่ละคนแตกต่างกัน ดังนั้นชีวิตจะสั้นหรือยาว ยากที่จะควบคุมได้ เนื้อหา 3 ใน 10 อายุยืน 3 ใน 10 อายุสั้น 3 ใน 10 เดิมมีสุขภาพดีแต่กลับอายุสั้น เพราะเหตุใด เพราะเลี้ยงชีวิตเกินสมบูรณ์ ท่านเหล่าจือบอกว่าโปรแกรมชีวิตของแต่ละคนแตกต่างกัน ดังนั้นชีวิตจะสั้นหรือยาว ยากที่จะควบคุม มีคนไม่น้อยที่มีอายุสั้นเพราะเหตุปัจจัยหลายอย่าง เช่น มักมีอารมณ์แปรปรวนขึ้นขึ้นลงลง สูบบุหรี่ดื่มเหล้า มีความเคยชินที่ไม่ดี ชอบหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง เสพยา และมักในกาม สิ่งเหล่านี้ควรที่จะหลีกเลี่ยง เมื่อตายไปเรียกว่าอายุขัยของธาตุหยางได้สิ้นสุด ธาตุหยางหมายถึงชีวิต หมายถึงการมีชีวิตอยู่ คือแดนชีวิต ธาตุหยินหมายถึงการดับสูญ คือความตาย จึงเรียกว่าแดนมรณะ ในโลกแห่งความขัดแย้ง ถ้ามีดำก็มีขาว ดังนั้นเมื่อมีเป็นก็มีตายเช่นกัน ท่านเหลาจื่อเชื่อว่า คนเราจะอายุยืน อายุสั้น หรือเดิมมีอายุยืนแต่กลับอายุสั้น แต่ละอายุขัยต่างถูกเฉลี่ยอยู่ใน3/10 ทำไมผู้คนส่วนใหญ่กล้ำกรายเข้าแดนมรณะ เพราะใช้ชีวิตเกินสมบูรณ์ ดังในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 12 กล่าวว่า สีทั้งห้าทำให้ตาพร่ามัว เสียงทั้งห้าทำให้หูเสียการฟัง รสทั้งห้าทำให้ลิ้นไม่รู้รสชาติ ล่าสัตว์ตามอำเภอใจทำให้ใจเสียจริต ของมีน้อยทำให้คนมีพฤติกรรมเลวและละโมบ พฤติกรรมต่างๆที่กล่าวมานี้ได้เลยเถิดจากความต้องการขั้นพื้นฐานประโยคที่บอกว่า อริยบุคคลใส่ใจแต่อิ่มท้อง ไม่ใส่ใจเสียงสีสัมผัส เมื่อทุกอย่างเดินถึงจุดสุดโต่ง ก็จะทวนวิถีหวนกลับมา ด้วยว่ากฎเกณฑ์ธรรมชาติที่ต้องคงรักษาความสมดุล จึงต้องจัดการความเป็นให้ทวนวิถีสู่ความตาย จากเดิมที่ดิ้นรนเพื่อชีวิตที่ดี สุดท้ายกลับต้องหวนสู่ความตาย ทำไมบางคนสามารถฝึกฝนสู่สภาวธรรมของไม่กล้ำกลายเข้าแดนมรณะได้สำเร็จ เหตุเพราะพวกเขาฝึกฝนเคล็ดลับ 5 ประการดังนี้ ประการที่ 1 ความดีสูงสุดเหมือนดั่งน้ำ ประการที่ 2 อ่อนพิชิตแข็งได้ นุ่มพิชิตแกร่งได้ ประการที่ 3 สิ่งที่อ่อนนุ่มที่สุดในโลก ย่อมชนะสิ่งที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกได้ ประการที่ 4 การกระทำที่นุ่มนวล ประการที่ 5 โลกนี้ไม่มีสิ่งใดอ่อนละมุนเท่าน้ำ ทำลายสิ่งที่แข็ง ไม่มีสิ่งใดเหนือกว่าน้ำ เคล็ดลับ 5 ประการที่กล่าวมานี้ สรุปคือ ความอ่อนชนะแข็งแกร่ง ความอ่อนโยน คือการเจริญเติบโตที่คึกคักมีชีวิตชีวา มีชีวิตที่พัฒนาไต่เต้าขึ้นไปเรื่อยๆ นี่ก็คือหลักการของอูเหวยย่อมสัมฤทธิ์ผล ที่ท่านเหลาจื่อได้รณรงค์ กฎเกณฑ์ที่ 3 ผู้รู้รักษาชีวิตจะไม่กล้ำกลายเข้าแดนมรณะ ชีวิตจึงมีเต่าคอยค้ำจุน จึงอยู่รอดปลอดภัย เนื้อหา เขาเล่ากันว่า ผู้รู้รักษาชีวิต เดินเท้าไม่พานพบเสือสิงห์ เข้าสมรภูมิไม่ถูกฆ่า แรดไม่ใช้นอของมัน เสือดุร้ายไม่ได้ใช้เขี้ยวเล็บ อาวุธไม่ได้ใช้ความคม เพราะเหตุใด เพราะเขาไม่ได้กล้ำกรายเข้าแดนมรณะ แนวคิดของผู้รู้รักษาชีวิต คือผู้ที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่นเพื่อกอบโกยผลประโยชน์ส่วนตัว มีแต่จะเผื่อแผ่บุญกุศลให้กับผู้อื่น แต่ละคนย่อมมีผืนนาของตนเอง เมื่อปลูกหว่านความดีงาม จึงเรียกว่าผืนนาแห่งความดี เมื่อปลูกหว่านความชั่ว จึงเรียกว่าผืนนาแห่งความชั่ว ไม่ว่าจะปลูกหว่านเมล็ดพันธุ์แบบไหนก็ตาม วันเวลาผ่านไป ผืนนานั้นจะทบดอกเบี้ยให้เป็นเท่าตัวเป็นการตอบแทน ผู้มีคุณสมบัติของคุณธรรมล้ำลึกที่ว่า ให้เกิดโดยไม่ถือครอง เกื้อกูลโดยไม่หวังผล มีผลงานแต่ไม่อวดตน คือผู้รู้รักษาชีวิต จึงไม่กล้ำกรายเข้าแดนมรณะ จึงบรรลุสู่สภาวธรรม ดังคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 33 ที่กล่าวว่า ตัวตายความดีอยู่ เป็นผู้ยั่งยืนแท้จริง นี่คือการบรรลุสู่ความอมตะ ในชีวิตของแต่ละคน ต่างเสาะแสวงหาวิถีสู่สุขภาพแข็งแรง และอายุมั่นขวัญยืน แต่หาไม่พบ เหตุผลที่ไม่พบ เพราะพวกเขาไม่เคยสำรวจตนเอง เพื่อพัฒนาเปลี่ยนแปลงจากเดิม ที่โหยหาชีวิตที่ยั่งยืน แต่กลับได้มาอายุสั้น ดังนั้นท่านเหล่าจือจึงบอกว่า แดนมรณะจึงเป็นจุดบกพร่องที่ฆ่าชีวิตมนุษย์เป็นจำนวนมาก แดนมรณะของบางคนอยู่ที่อุปนิสัย บางคนอยู่ที่ธุรกิจการงาน สรุปได้ว่า คนที่โลภในเงินทอง ก็จะตายบนกองเงินกองทอง คนที่โลภในกาม ก็จะตายในกาม คนที่โลภในสุราเมรัย ก็จะตายอยู่บนกองเหล้า คนที่เกียจคร้าน ก็จะตายบนความเกียจคร้านของตนเอง แดนมรณะของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถ้าไม่ชำระล้างความอคติ หวาดกลัว อาฆาตแค้น เห็นแก่ตัว ครหาติฉินนินทา และความเลวทรามต่ำช้าของตนเอง จิตจะไม่สงบบริสุทธิ์ ความสัมพันธ์จะเกิดการอุดตัน สิ่งเหล่านี้คือมูลเหตุนำสู่แดนมรณะ ธาตุหยางคือสัญลักษณ์แห่งความเป็น และธาตุหยินคือสัญลักษณ์แห่งความตาย ชีวิตของแต่ละคนมิใช่จะมีแต่ธาตุหยางโดยตลอด บางครั้งจะผสมผสานกับธาตุหยินบ้าง ดังนั้นในชีวิตนี้เรามีโอกาสกล้ำกรายเข้าแดนมรณะได้ทุกเมื่อ ถ้าไม่ให้ความสำคัญต่อแดนมรณะเสียก่อน ก็จะสายเกินแก้ เพราะเมื่ออยู่ต่อหน้าวิกฤตแห่งความเป็นความตาย ตอนนั้นจะไหว้พระไหว้พรหมก็สายเกินแก้เสียแล้ว เพราะเราไม่เคยรู้ได้เลยว่า ระหว่างอุบัติเหตุกับวันพรุ่งนี้อันไหนจะมาก่อน ในช่วงต่อต้านโรคระบาด เราได้ศึกษาคัมภีร์เต้าเต๋อจิงวันละบท หากศึกษาครบ 81 บทแล้ว เชื่อว่าพลังเต๋าแห่งวิธีบำรุงรักษาสุขภาพ หลั่งไหลสู่ตัวท่าน เป็นเพื่อนร่วมเดินทางสู่ประตูแห่งความผาสุกและปลอดภัย ขอขอบพระคุณทุกท่าน ขอให้เราร่วมกันสร้างพลังกำแพงแห่งสุขภาพแข็งแรงที่ต้านโรคระบาด เมื่อโลกใบนี้ดี ประเทศจีนจึงดี ทุกคนก็ดีด้วย จึงเรียกว่าดีจริง ข้าพเจ้าอ่านคัมภีร์เต้าเต๋อจิง3จบ แผ่บุญกุศลให้ประเทศจีนสงบสุขอันผิงไท่ ให้ชาวโลกสงบสุขอันผิงไท่ อาจารย์เจ้าเมี่ยวก่อ 30 เมษายน 2563 เจนเมธีภาพ แปลภาษาไทย ปุณธริกาอภินรเศรษฐ์ อ่าน